สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูในคุณสมบัติที่ดีของพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณกันนะคะ การมีพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณที่มีคุณสมบัติเหมาะสม เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะพวกเขาคือผู้ที่สะท้อนและถ่ายทอดพระลักษณะของพระคริสต์ รวมถึงความเข้าใจในพระคำไปสู่ผู้ที่เขากำลังดูแล การขาดคุณสมบัติที่ดีอาจนำไปสู่การสอนผิดๆ การให้คำแนะนำที่ไม่ถูกต้อง หรือการเป็นแบบอย่างที่ผิดพลาด ซึ่งส่งผลเสียต่อการเติบโตฝ่ายวิญญาณของผู้รับการดูแลได้ค่ะ คุณสมบัติที่ดีของพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณ พี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณที่ดีควรมีคุณสมบัติที่ครอบคลุมทั้งด้านความสัมพันธ์กับพระเจ้า ลักษณะนิสัย และความสามารถในการให้คำปรึกษา และการเป็นแบบอย่างดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้า คุณสมบัติหลักของพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณคือชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าอย่างแท้จริง หนึ่งจุดหนึ่ง ชีวิตอธิษฐานและศึกษาพระคัมภีร์อย่างสม่ำเสมอ เขาต้องเป็นผู้ที่รับอาหารฝ่ายวิญญาณ เพื่อที่จะสามารถให้อาหารแก่ผู้อื่นได้ ดูใน สอง ทิโมธีบทที่ สาม ข้อ หกถึงสิบเจ็ด ว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสั่งสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี และการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถ และได้รับการเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับการดีทุกอย่าง พี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณต้องให้ความสำคัญของการยึดพระคัมภีร์เป็นรากฐาน หนึ่งจุดสอง การดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีชีวิตที่ยอมจำนนต่อการทรงนำของพระวิญญาณ และรับผลของพระวิญญาณในชีวิต ดูในกาลาเทียบทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ว่า ส่วนผลของพระวิญญาณ คือความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และการรู้จักบังคับตน นะคะ พี่น้องที่รัก คุณลักษณะเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ ซึ่งพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณพึงมี และต้องชัดเจนที่สำแดงออกมาเป็นการประพฤติอีกด้วยค่ะ สอง ลักษณะนิสัยที่น่าเชื่อถือและเป็นแบบอย่าง พี่เลี้ยงจะต้องเป็นแบบอย่างที่น่าเชื่อถือทั้งในชีวิตส่วนตัว ครอบครัว และการรับใช้ สองจุดหนึ่ง ความสัตย์ซื่อและเป็นที่นับถือ ดำเนินชีวิตด้วยความสัตย์ซื่อทั้งต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ ดูใน หนึ่ง ทิโมธีบทที่ สาม ข้อ เจ็ด นะคะ เน้นคุณสมบัติของผู้ปกครองและผู้รับใช้ และเขาต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีในหมู่คนภายนอกด้วย เพื่อเขาจะไม่ถูกประณามและไม่ติดกับดักของมารนะคะ แม้จะเป็นพี่เลี้ยงแต่หลักการนี้ก็ใช้ได้เพื่อให้ชีวิตเป็นพยานที่ดีด้วยค่ะ สองจุดสอง ความถ่อมใจและความสุภาพอ่อนโยน พร้อมที่จะเรียนรู้และรับฟังผู้อื่นไม่ถือดี ดูในฟิลิปปีบทที่สองข้อสามถึงสี่ว่า อย่าทำสิ่งใดด้วยการชิงดีชิงเด่นหรืออวดดี แต่จงทำด้วยความถ่อมใจ ถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวเอง อย่าให้แต่ละคนเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองฝ่ายเดียว แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นด้วยนะคะ นี่เป็นทัศนคติที่สำคัญในการดูแลผู้อื่นค่ะ ดังนั้นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณต้องผ่านการรับรองด้วยพระข้อพระคัมภีร์ ไม่ใช่ด้วยความคิดหรือด้วยสายตาของมนุษย์ สาม ความสามารถในการดูแลและสั่งสอน พี่เลี้ยงต้องมีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ฝ่ายวิญญาณ และช่วยให้ผู้อื่นเติบโตฝ่ายวิญญาณได้ สามจุดหนึ่ง สามารถสอนและหนุนใจด้วยพระคำ มีความเข้าใจในพระคัมภีร์ และสามารถประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ดูในสองทิโมธีบทที่สองข้อสอง ว่าสิ่งที่คุณได้ยินจากดิฉันต่อหน้าพยานหลายคนนั้น จงมอบไว้กับคนซื่อสัตย์ที่สามารถสอนคนอื่นต่อไปได้ด้วยนะคะ เน้นย้ำถึงการถ่ายทอดความเชื่ออย่างถูกต้องและต่อเนื่องค่ะ สามจุดสอง มีความรัก ความอดทน และความเมตตา การดูแลฝ่ายวิญญาณต้องอาศัยความรักแท้จากพระคริสต์ ดูในโคโลสีบทที่สามข้อสิบสองนะคะว่า ฉะนั้นในฐานะที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ เป็นผู้บริสุทธิ์และเป็นที่รักของพระองค์ จงสวมใจเมตตา ใจกรุณา ความถ่อมใจ ความสุภาพอ่อนโยน และความอดทน เป็นคุณสมบัติที่จำเป็นในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นค่ะ สรุปและบรรทัดฐานสำหรับคริสตจักร พี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณไม่ได้ถูกเรียกให้เป็นเพียงครูสอนเท่านั้น แต่เป็นผู้นำด้วยชีวิตและพระคำ ก บรรทัดฐานสำหรับคริสตจักร คริสตจักรควรให้ความสำคัญกับการคัดเลือกบุคคลที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ โดยอาจจัดเป็นเกณฑ์สามประการหลักในการประเมินผู้สมัครเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณ ขอ ความเติบโตฝ่ายวิญญาณส่วนตัว มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าชีวิตส่วนตัวติดสนิทกับพระเจ้าอย่างแท้จริงและต่อเนื่อง อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ เชื่อฟัง คอควาย ความสมบูรณ์แห่งอุปนิสัย มีผลของพระวิญญาณปรากฏในชีวิต และได้รับการรับรองจากผู้นำ ความสัตย์ซื่อ ความถ่อมใจ เป็นแบบอย่างในครอบครัว งอ ความสามารถในการดูแลผู้อื่น สามารถถ่ายทอดความเชื่อได้ถูกต้องตามหลักพระคัมภีร์ และกระทำด้วยความรักและความอดทน พี่น้องที่รัก พี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณที่มีคุณสมบัติดี คือผู้ที่เป็นแบบอย่างในด้านความเชื่อ ความประพฤติ และความรัก พวกเขาเป็นท่อที่บริสุทธิ์ที่จะนำการทรงนำและพระพรของพระเจ้าไปสู่ผู้รับการดูแลได้อย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ การให้ความสำคัญกับคุณสมบัติเหล่านี้ จึงเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับสุขภาพฝ่ายวิญญาณโดยรวมของคริสตจักรค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพร และขอพระองค์ทรงเสริมกำลังพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ